สบายดีและสวัสดีเธอทางพังลาวพังไทยทางต่างประเทศเบอร์สุขูสุขนเมื่อน้กามาปุบมาพอกับน้องซายอีกน้องทางน้องซายก็อยู่เตาทานเมื่อนี้ออกมาเตาทานมาเบิง่งทานว่าไหมหอไซเลยไหมแล้ว,ลวตอนนี้ทางไอ้ธงเผินกำลังขวดทานก็ออกมาไวหวเมื่ออื่นเ่อจึงเก็บทางไอ้ธง ดทั้งหัวมันนี่เลยท่านเมืปป่อวนนี้ท่านหมอซาบริทือค้าตังกล้องมาก็เลยได้จับกล้องโอ้ยน,นังให้ทงคนนี่ หัวมันมหัวสรไย้จากสอบเนาะ à, sao đi đợi thôi đi. có ao tại họ hẳn cái folder là ao thôm vài vậy này ao bỏ đôi bớt cái bớt ai mà <laughs> ววมันก้อนใหญ่แน่ค่ะก้อนใหญ่ทั้งหัวมันมีได้ตรงเลย ตังหัวมันสิหอนชีบสอบ,บอยู่บ่อยทงทางทงเกาะทานเกาะยามแรงๆประมาณสี่โมงห้งงาโมง ขวดทางหัวมันเมือนว่าสีขวดมื่ออื่นแต่ก็เลยขวดมือนี่เลยทางหัวมันมันก็บปอยากมุนป็นไง งตรงคนกันฐานทางหัวมันงามงามก่อนใหญ่ในหน่อยปนกัน ทางทงเกาะทางหัวมันงานแทนนะทางหัวมันกอดใหญ่ใหญ่คือข้ากวดออกมาหัดผีมันก็หักแเลยเอถอนใหญ่ใหญ่เลย อทางหัวมาใหญ่ก่อนใหญ่ใหญ่หน่อยทองอ๋อ,อแตกไปเลยหกลัหกไปเลยเอาหักไปเลยส่วนฐานหักไปเลยพูหนาฐานหักไปแล้ว เดีย๋ยวทางน้องสาไปตักน้ำพุท่านก่อนตอนนี้กาขอดได้ครึ่งหนึ่งครึ่งทางหัวมันผวาทางหัวมันกานี่เลยถ่ายมิเตอร์ก่อนใหญ่ๆก่อนใหญ่ก่อนน้อยปนกันอตอนนี้ทางธงพผนกาซีควอดเบิดเลยมาเนี่จากสิเบิดบ่เบิดทางน้องสาวกับหู้ ฐานก้อนใหญ่ทางหัวมันเะว่ามันไม่ใหญ่แตกขันเท้าเกาะแห้งมันก็นแตกแตกออกจากกันเท้ากับก่ได้น้ำมัน ก่อนใหญ่ๆเลยทางหัวมันก่อนใหญ่ๆเอาไว้นะ ทางหัวมันก่อนใหญ่ๆเลยทางหัวมีตะกรนใหญ่ๆทางหัวมันผ่านาหัวมันงามแตะมีตะกอนนี่ะ หายมนะกอนใหญ่ๆเลยท้ยองหัวเลยก้อนใหญ่ๆสวยเลย อยบอกเจ้าว่าพ่อก่อ,อนพื้นที่มันน้อยไอ้ทรงทางหัวมันก่นอ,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 อนใหญ่ไม่ใหญ่ทางหัวมันเล็โอ้โหตอทูกนใหญ่ทีเด้อโอ้ มันบ่อยท่งอะนะสดมัน เพราะก่อนทมท้มว้ต้นค่ะเอาไวมืออื่นเพราะว่าพื้นที่มันอันนั้นเราฐานมิตรก่อนใหญ่ๆง,มงามๆเลยพู้ใหม่ใหญ่ทางหัวก่อนใหญ่ๆงามๆเลยอันนี้ก็แมนฐานเส้นหนาฐานป้าเท่ทาเตานี้ได้ใหม่ใหญ่ก็เลยฐานงามเลย กอนพวกใหญ่เนใหญ่เลยทางนี่ก็ยังขวดบได้แล้วนี่ขวดยังโบเล้วก้อนใหญ่ใหญ่ได้พื้นโดนป้าใหญ่แห้งพื้นกะเอามาจูดกับฐานก้อนใหญ่กับพื้นดินหนามันนางามตอนนี้ก็เริ่มําแล้วทางน้องากัสีเก็บโตมันเย็นโตมันพื้นน่อยก่อนตัวน่ะพื้นใหญ่ดังหัวมันก็เลยได้ ก้อนใหญ่ๆเลยผอก้อนใหญ่แหงอออเอาบันทึกทางนักศึกษาก็สิไดยเจ้าพี่ไปแพรงทนี่ประพขพอกันในคลิปหนาเด้อ ขอบคุณขอบคุณทางเมฟซีเบอร์สุขสุขคนที่เบิงคีฟของนองซาต่างแต่ตตนจนจบที่บวชา,ามโฆษณาทางนองซาว่าพี่า่ประกาศได้แก่ต้องขอโทษขออภัยทางเมฟซีเบอร์สุขสุขคนทางนองซาสิขอตัวลาไปเปนคน,นี้ขอกระขาวาสบายดีสบายดีบ,ยดบ๊ายบาย